เอ ไอ เอ Plus Super Application แอปเดียวจบครบทุกบริการ เปลี่ยนชื่อ นามสกุล เปลี่ยนลายเซ็นด้วยตัวเอง ผ่าน เอ ไอ เอ Plus เข้าสู่ระบบ เลือกเมนู กรมธรรม์ ไปที่หัวข้อบริการต่างๆ เลือกเปลี่ยนข้อมูลส่วนตัว เลือกหัวข้อ ชื่อนามสกุล หรือลายเซ็นสำหรับข้อมูลที่คุณต้องการ หากคุณต้องการเปลี่ยนชื่อ นามสกุล ระบุข้อมูลใหม่ที่ต้องการเปลี่ยนแปลง อัปโหลดเอกสาร ใบเปลี่ยนชื่อ นามสกุล ตรวจสอบข้อมูลและกดยืนยัน สำหรับการเปลี่ยนลายเซ็นจะต้องอัปโหลดรูปถ่ายลายเซ็นใหม่ที่เซ็นบนกระดาษขาว และอัปโหลดเอกสารประกอบเพิ่มเติม สอง รายการ คือ บัตรประชาชนพร้อมเขียนคำขอเปลี่ยนแปลง และรูปหน้าตรงของคุณที่ถือเอกสารบัตรประชาชนพร้อมคำขอดังกล่าว จากนั้นยืนยันข้อมูลที่ต้องการเปลี่ยน ใส่รหัส โอ ที พี ที่ได้รับผ่านอีเมล หรือหมายเลขโทรศัพท์มือถือ และกดส่ง เมื่อเราได้รับคำขอของคุณแล้ว เราจะใช้เวลาดำเนินการประมาณ สาม วันทำการ หากเรียบร้อยแล้ว คุณจะได้รับจดหมายยืนยันตามที่อยู่ที่แจ้งไว้ เอ ไอ เอ Plus แอปเดียวจบครบทุกบริการ ดาวน์โหลดเลย